การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า อี เรื่อง การเปลี่ยนสถานะของสสาร ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยใช้ KHAM-Model นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้พัฒนานวัตกรรม นางสาวกาญจนา อิ่มเจริญ ครูโรงเรียนวัดหนองขามไตรราษฎร์อำรุง ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม จากการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า พบว่านักเรียนยังขาดความเข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสาร ซึ่งเป็นเรื่องนามธรรม นักเรียนบางส่วนไม่สามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงของสสารได้อย่างถูกต้อง และยังขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ เพราะเนื้อหามีความซับซ้อน และขาดกิจกรรมที่น่าสนใจ ผู้สอนจึงได้นำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า อี เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสาร โดยใช้ KHAM-Model ขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสาร ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยใช้ KHAM-Model สอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนากระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล และสร้างความรู้ด้วยตนเอง สาม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะการคิดไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ ขั้นตอนดำเนินงาน ใช้วิธีการดำเนินงานแบบ พี ดี ซี เอ ประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอน Plan Do Check Act หรือ วางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ ปรับปรุง โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หลักการของ KHAM-Model KHAM-Model เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการแนวคิดของ Active Learning และกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า อี เข้าด้วยกัน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ผ่านการมีส่วนร่วม ลงมือปฏิบัติจริง และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง
K. Knowledge connection.
สร้างความสนใจและเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ เช่น ใช้คำถามหรือสถานการณ์ปัญหาที่ใกล้ตัว
H. Hands-on learning.
นักเรียนลงมือปฏิบัติ ทดลอง หรือสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง เพื่อสร้างประสบการณ์ตรง
A. Active sharing.
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การอภิปราย และการสรุปความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้เรียนและครู เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องและลึกซึ้ง
M. Meaningful application.
การนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง หรือกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของความรู้ และสามารถใช้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ผลสัมเร็จของนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า อี เรื่อง การเปลี่ยนสถานะของสสาร สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยใช้ KHAM-Model ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์สูงขึ้น จากการทดสอบนักเรียนก่อนเรียน โดยการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า อี การเปลี่ยนสถานะของสสาร โดยใช้ KHAM-Model มีค่าคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดแปด คะแนน แต่หลังจากการจัดการเรียนรู้โดยใช้ KHAM-Model ทำให้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดสามศูนย์ คะแนน ซึ่งเพิ่มขึ้น หกจุดสี่สอง คะแนน